มาเลยร้านนี้ร้านเดียวที่จะทำให้ชาวลาดพร้าวต้องสะเทือน และนี่คือ APP ที่ย่อมาจาก All Purpose ร้านอาหารสไตล์อิตาเลียนฟิวชั่นโฮมเมดเปิดที่ลาดพร้าว 71 ที่พร้อมจะเป็นทุกอย่างให้คนหิวอย่างเราได้ฟินสุดใจ ดูอย่างพิซซ่าถาดนี้สิ ที่อบกันมาแบบสดๆ แป้งขอบหนาเหนียวนุ่ม ชีสยืด ซอสมะเขือเทศแน่น ๆ สมมงพิซซ่ามาการิต้าแบบไม่ต้องเอาอะไรมาแลกเลย และถึงเป็นคนเส้นตื้นก็ต้องรักเมนูเส้นจานนี้แน่นอนสปาเกตตี้ spicy sausage สปาเกตตี้ผัดกับไส้กรอกอิตาเลียนและพริกแห้ง เสิร์ฟพร้อมไข่ออนเซนโรยด้วยชีสพาเมจาโน มันคือที่สุดของความฟินจริง ๆ ส่วน Appetizer ก็มีให้เลือกแบบลายตา อย่างจานนี้ Crispy Chicken Hot Sauce ปีกไก่กรอบรสชาติแบบทำถึงที่สามารถกินได้แบบดูดนิ้วได้เลยอะ ส่วนเมนูนี้อาจจะไม่ถูกใจหมอ แต่ถูกใจเราสุดๆเลยกับ Sweet Potato มันหวานชุบแป้งทอด ราดด้วย Truffle Oil และ Parmigiano Cheese มาพร้อมกับ dipping สูตรพิเศษอีก 3 ตัว ก็คือเต็ม 10 ไม่มีหัก แต่ถ้ามาหลายคนแล้วกลัวไม่อิ่มท้อง แนะนำให้จัดมาอีกเซตใหญ่ไปเลยกับพิซซ่าโชริโซตัวเด็ดตัวดังกินคู่กับลาซานญ่าเนื้อรสเข้มข้นของซอสไวน์แดง และลิงกวินี่ทาโกยากิซอส ที่ให้รสชาติแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น พร้อมตัดความเลี่ยนด้วย soft shell crab salad ที่มีวาซาบิ dressing กระแทกใจ อยากกินทั้งหมดนี้แล้วใช่ไหมครับ งั้นรีบเลยไปลงทะเบียนรับสิทธิ์ร่วมกิจกรรม FlexDelivery ลุ้นฟินอิ่มฟรี ที่แอปพลิเคชัน FlexConnect ตอนนี้เลย จะได้เป็นผู้โชคดี ได้กินทั้งหมดนี้แบบฟรีๆ ฟินฟินๆ